ปัญหาครอบครัวทำปวดหัวปวดใจแต่มาดามเคสพี่มาช่ามีกำลังใจดี เพราะมีนักเตะซุปตากัปตันทีมเอสพาซ่าอย่างอองเดรแมนทิสนุ ใช้ความสดใสเยียวยาหัวใจอยู่ข้างตัว แต่ฉากนี้ชวนหาเพราะหนุ่มแมนชวนพิชาเตะบอลแก้เครียด แถมสอนเทคนิคจริงจังทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง เตรียมใจสั่นกับลีลาเดาะบอลของหนุ่มแมนกันเลยค่ะ
เล่นไม่เป็นค่ะเล่นไม่เป็นถ้าเล่นเล่นเล่นนะเล่นเป็นแต่ว่าใครเจอนักบอลนี้เขาเล่นเก่งนะเนี่ยเมื่อกี้แย่งลองแย่งจริงๆแย่งไม่ได้นะสำหรับอองเดรเนี่ยก็จะเป็นแบบเคสเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ว่ารักอองเดรแบบเป็นแฟนหรือว่าอะไรแต่เขาปลื้ม
มีแต่ตังค์เหมือนกัน <laughs> อองเดย์เขาก็คือเขาก็แอบปลื้มคุณเคตั้งแต่แรกแล้วครับเพราะว่าเป็นผู้หญิงแบบ strong อะไรเงี้ยเขาชอบ
มันเป็นช่วงของการพัฒนาค่ะมันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
สอนบอลให้แล้วกัปตันอองเดรยังคอยเป็นที่พักใจ เอียงไหล่ให้พี่ชาซับน้ำตาอีกด้วย ฉากนี้มาดามเคสมีเรื่องให้อึดอัดเกินขีดจำกัด เลยวิ่งมาระบายความเสียใจในสนามบอล เรื่องดราม่าไว้ใจมาช่ากดปุ่มร้องไห้หนักมาก แต่จะเป็นเรื่องอะไรมารอส่งกำลังใจให้มาดามเคสในหวานรักต้องห้ามค่ะ
โอ้โหวิ่งหลายรอบมากวิ่งไปก็ร้องไห้ไปนี่เขาก็มาดามเคสเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็วิ่งตาม
อองเดย์เขาก็เป็นสาย support อยู่แล้วเขาก็อยากให้คุณเคสเจอสิ่งที่ดีที่สุดไม่ถูกใครเอาเปรียบอะไรเงี้ย